สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้ชื่อว่าเอาที่หนูสบายใจ เริ่มต้นเนี่ยสันสตอแมนหยิบยกเอาคำพูดบางคำของจตุพรพรหมพันธ์ขึ้นมาจั่วหัวกันเลยนะครับ คำพูดของจตุพรที่บอกว่าผมมั่นใจว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี คำพูดแบบนี้นะครับสันสตอแมนบอกว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยรอดูไปก่อนนะครับ แต่คงไม่ใช่เป็นเพราะว่าคำพูดของคุณจตุพรพรหมพันธ์ประโยคนี้ละมั้งครับที่ทำให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องรีบบินไปหาพ่อที่ดูไบเมื่อวันซืนนี้ ครับ ว่าจะไม่พูดละเชียวผมกำลังหมายถึงนักร้องสาวที่ชื่อว่ามีนตราอินทิรา เห็นในโซเชียลเอาภาพของเธอในขณะจับไมค์ร้องเพลงอยู่บนเวทีในชุดเกาะอก ตรงกลางเป็นผ้าซีทรูมองเห็นทะลุถึงเนื้อหนังมังสาแล้วเนี่ยนะครับ บอกตามตรงนะครับหมดที่จะพูดจะเว้านะครับยิ่งได้อ่านที่เธอโพสต์หลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เธอบอกว่าจากกระแสเรื่องชุดที่มีนใส่โชว์เมื่อคืนด้วยความที่ร้านเป็นร้านนั่งดื่มจอยๆชิลๆมีนก็เลือกชุดที่เซ็กซี่ตามสไตล์ของมีน และก่อนขึ้นเวทีเนี่ยเราก็ดูความเรียบร้อยแล้วแต่พอเริ่มทำการแสดงเต้นเอยนั่งเอยเดินเอยเลยทำให้เสื้อเนี่ยมันร่นขึ้นไปแบบที่ทุกคนเห็น มีนเองมาเห็นอีกทีนึงตอนจบโชว์แล้วก็มาแชร์คลิปสตอรี่ ไอ จี ที่มีพี่ๆหน้าเวทีเนี่ยแท็กมาเลยได้เห็นชัดๆเอาจริงๆมีนเห็นเนี่ยมีนก็ตกใจเหมือนกันเลยค่ะ เพราะมีนไม่ได้ตั้งใจให้มันโป๊ขนาดนั้นนะคะตั้งใจแค่เซ็กซี่ แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจให้โป๊แต่ภาพออกมาเนี่ยมันโป๊เกินความตั้งใจของมีนอยู่ค่ะถ้าเผื่อครั้งหน้าหน้าเวทีเห็นมันเริ่มโป๊ก็ส่งซิกบอกกันได้นะคะ บางทีทีมงานก็คอย support อยู่ข้างหลังเป็นหลักเลยจะไม่ได้มีใครคอยดูด้านหน้าเท่าไหร่ขอบคุณครับ นี่แหละครับพอเห็นที่เธอโพสต์แบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยยิ่งไม่อยากจะพูดถึง เอ๊ะแต่มาคิดอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเราปิดปากแล้วทำเป็นธุระไม่ใช่เสียก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสื่อหาพระแสงหอกอะไรนะครับ ฉะนั้นเอาซะหน่อยก็แล้วกัน พูดสักนิดในฐานะที่เธอมีนตราเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติซึ่งการันตีในความสามารถ เรื่องการเป็นนักร้องให้กับเธอได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วที่ครูสลาเขาปลุกปั้นจนเธอมีชื่อเสียงระดับหนึ่งขึ้นมาเนี่ยผมก็เชื่อเหลือเกินแล้วครับว่าครูเขาไม่ได้มองที่หน้าอกไม่ได้มองที่เรือนร่างไม่ได้มองที่ความเซ็กซี่แหละครับแต่เขามุ่งไปที่น้ำเสียงและก็ความสามารถเป็นหลักด้วยเสียงร้องและความสามารถนี้เองเธอจึงได้เป็นนักร้องลูกทุ่งที่แฟนเพลงเนี่ยให้ความชื่นชอบแม้ว่าจะไม่ถึงกับดังเปรี้ยงปร้าง แต่ได้ยินว่ามีงานโชว์ไม่ว่างเว้นนะครับถ้าหากว่าเธอจะเดินตามศิษย์รุ่นพี่อย่างคุณต่ายอรไทยที่โด่งดังมานานนับสิบปีโดยไม่ต้องนุ่งนิดปิดน้อยหรือจะแกล้งทำนมหกหน้าเวทีเนี่ยก็น่าจะมีอนาคตที่สดใสต่อไปได้เหมือนกันนะครับ เสียดายครับ เสียดายที่เธอเนี่ยเลือกที่จะเจริญรอยตามรุ่นพี่บางคนอ่ะแต่ก็พอเข้าใจได้แหละครับนักร้องลูกทุ่งหญิงยุคนี้เนี่ย นอกจากขายเสียง ยังจะต้องสร้างแรงดึงดูดหรือว่าเอกลักษณ์เพื่อให้แฟนเพลงแล้วก็คนดูเนี่ยเขาจดจำกัน นักร้องหรือว่าศิลปินหลายๆคนทั้งในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศก็มียั่วเยี้ยไปหมดนะครับที่แต่งตัวเซ็กซี่โชว์เรือนร่างหน้าเวทีแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีการป้องกันหรือว่า safety ตัวเองเอาไว้ตามแบบมืออาชีพที่ยังมีศักดิ์ศรีแล้วก็มียางอาย ไม่ใช่ว่าเราให้คนดูส่งซิกบอกเมื่อเห็นนมหลุดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็อภิโทพิถังเอ้ยเต้นอยู่ในผับในบาร์มันไม่มีคนดูที่ไหนหรอกครับที่จะส่งซิกให้มีแต่บอกอ้าวเห็นไหมอ้าวเห็นแล้วอ้าวเห็นแล้วแล้วก็เฉยไว้ เป็นอย่างนี้ทั้งเพแหละครับฉะนั้นเนี่ยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจให้โป๊ก็ตามแต่นะครับ แต่ที่คนเขานินทาก็คือว่าการได้เป็นข่าวการถูกนำภาพเอามาแชร์ว่อนโซเชียลเนี่ยนั่นหมายถึงความสำเร็จตามเป้าหมายและก็จุดประสงค์ของตัวนักร้องแล้วนะครับส่วนจะจริงจะเท็จอย่างไรผมไม่ยืนยันหรอกครับ แต่ที่พอจะรู้เวลานี้เนี่ยทั้งคนบันเทิงทั้งคนนอกบันเทิงต่างก็นิยมสร้างคอนเทนต์ของตัวเองขึ้นมา เพื่อความสุขเพื่อประโยชน์ที่มีคนตามดูกดไลค์แล้วก็ได้ขายของด้วย ภาพหลุดภาพโป๊นี่ถือเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่คนดูเนี่ยนิยมชมชอบนะครับยิ่งจะหากว่าเป็นดารานักร้องประเภทนมหนองโพได้แล้วเนี่ยโอ้โห จะแกล้งเผลอแกล้งหลุดก็ไม่ว่าแล้วครับเต็มใจกดไลค์ให้เลยเมื่อสมประสงค์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับหนูมินตราเองก็ไม่เห็นจะต้องโพสต์แก้ตัวเอ้ยไม่ใช่โพสต์ชี้แจงให้เสียเวลานะครับแต่ถ้าเกิดหวังจะต่อยอดเลี้ยงข่าวอีกสักหน่อยหนึ่งอย่างนั้นก็เอาที่หนูสบายใจครับ